สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีสมาชิก ลูกกลุ่มห้องหวยพ่อครูค้ำคูนพารวย และพี่น้อง FC ชาวไทยทั่วประเทศ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกที่รักทุกทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับหวยลาววันพุธ หวยลาววันพุธ ก็มาพบกับสมาชิก FC ทุกท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ หลังจาก <coughs> หวยลาววันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ฟันเด่นเน้นวิ่งรูดไว้ที่ 4 ตัวเดียวนะครับ ก็ปรากฏว่า 4 ก็มาตามคาดนะครับ วางไว้ให้ระวังเลขเบิ้ลที่ 44 11 แล้วก็ 77 นะครับ ผลปรากฏว่ารางวัลก็มาที่เลขเบิ้ลจริงๆนะครับ 2 ตัวล่างออกเลขเบิ้ล 00 นะครับ ส่วน 3 ตัวบนนะครับ ออก 040 นะครับ 3 ตัวบนออก 040 นะครับ 2 ตัวบนออก 40 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างก็ออกที่ 00 นะครับ <coughs> ขอเท้าความสักนิดนึงนะครับ ขอเท้าความให้ดูสักนิดนึงนะครับ นี่คือข้อมูลของงวดที่ผ่านมานะครับ คืองวดวันที่ 7 ตุลาคมนั้นนะครับ จันทร์ที่ 7 ตุลาคมนะครับ เลขเด่นวางไว้ที่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 471 นะครับ 471 นะครับ ก็ปรากฏว่าฟันไว้ที่ 4 ตัวเดียวนะครับ เน้นให้พิเศษที่ 49 47 41 นะครับ ถ้าหลัก 7 ก็คือ 47 17 แล้วก็ 79 นะครับ คือชุดที่เน้นนะครับ ส่วนหลัก 1 นะครับ ก็เน้นไว้ที่ 41 17 นะครับ 41 กับ 17 เท่านั้นนะครับ ที่เน้นนะครับ ส่วนนอกนั้นก็คือชุดรองหรือชุดกันนะครับ ปรากฏว่าผลรางวัลวันนั้นให้ระวังที่เลขเบิ้ล ให้ระวังที่ 44 เน้นหนักที่ 44 นะครับ ปรากฏว่า 44 ไม่มาเลยนะครับ ผลรางวัล 6 ตัวที่ออกก็ 9 8 0 0 4 0 นะครับ นี่คือรางวัลเลข 6 ตัวนะครับ ส่วนรางวัลเลขในระบบ 4 ตัวก็ออกที่ 0 40 นะครับ 2 ตัวล่างออก 0 0 นะครับ จะสังเกตครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ จะสังเกตได้ว่าพ่อครูได้วางไว้ที่ให้ระวังที่ 44 เป็นจงหนักเลยนะครับ ปรากฏว่ารางวัลมันมาที่เลขนี้นะครับ รางวัลมันมาที่เลขเบิ้ลจริงๆนะครับ มาที่เลขเบิ้ลจริงๆนะครับ ก็กลายเป็น 00 ไปซะอย่างนั้นนะครับ วางไว้ที่ 44 เน้นหนักพิเศษนะครับ ปรากฏว่ามา 2 ตัวบนมา 40 นะครับ 3 ตัวบนออก 040 ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อมูลเก่านะครับ ส่วนหวยไทยนะครับ ยังไม่สามารถลงได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลยังไม่เคลียร์นะครับ ลาวพัฒนาพ่อครูค้ำคูนพารวย วันนี้วันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับ วางเลขวิ่งรูดไว้ เดี๋ยวขอไม้บรรทัดก่อนนะครับ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดขีดเส้นแบ่ง ขีดเส้นแบ่ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ แล้วก็จะสแตมป์ตายางสักหน่อยหนึ่งนะครับ สแตมป์ตายางยี่ห้อตราพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ วันนี้ก็กว่าจะทำข้อมูลได้ก็เป็นช่วงเวลาที่คนงานก่อสร้างนะครับทยอยออกนอกพื้นที่นะครับ จึงเป็นเวลาที่เงียบสงบเงียบสงบเงียบสงัดเสียงรบกวนลงได้นะครับ อาจจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ พ่อครูก็ทำการไลฟ์สดกำลังไลฟ์สดอยู่ก็ปรากฏว่าเสียงอึกกระทึกครึกโครมเสียงคนคุยกันเสียงมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็วันนั้นสมาธิพ่อครูหลุดเลยนะครับ อธิบายสูตรไปผิดผิดถูกถูกอธิบายไปไม่ได้เลยนะครับ เลยต้องรีบลงไลฟ์เลยนะครับ วันนั้นกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีเสียงแจวแทรกแซงอีกเช่นเคยนะครับ เสียงแจวหรือเสียงภาษาอีสานบ้านพ่อครูก็ถ้ามีเสียงสอดแทรกหรือคนโสเลกันอยู่เคียงข้างนี้จะเรียก หรือจะพูดคำว่า <coughs> แจวแทรกแซงนะครับ ทีนี้ก็น่าจะ ความ คมชัดน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้จะวาง เลขเด่นเน้นวิ่งรูด นี่คือสูตรที่ทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ สูตรที่ทำไว้ก็มีจำนวนหลายสูตรหลายขั้นตอนหลายวิธีทำเยอะมากเลยนะครับ จะดูยุ่งเหยิงเป็นไก่เคียไปหมดเลยนะครับ เพราะว่า สูตรและวิธีการทำนั้นจะ รู้ได้เฉพาะคนที่ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อครูไม่ขออธิบายในสูตร ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ ชักช้าเสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะวางเลขวิ่งรูดไว้เหมือนดังเช่นทุกงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับในงวดนี้วันนี้นะครับ จะวาง เลขวิ่งเลขรูดไว้ที่ ทำไมสีมันยังลอยชัดเด่นอยู่เหมือนเดิมเนาะ1 3มี1มี3มี4เนาะสูตรแรกเนาะ สูตรแรกมี1มี3มี4สูตรที่2มี6มี6มี1สูตรที่2มี6มี6มี1 3 4เนาะ ดูชุดสรุปมันขาด4ไปนะครับ ขาด4ไป เอาตาม ชุดสรุปก็แล้วกันนะครับ วิ่งรูดวันนี้นะครับวิ่งรูดไว้ที่1นะครับ วิ่งรูดมี1 3เลขเด่นนะครับเลขเด่นมี1มี3เนาะ มี1มี3มี6นะครับ เลขเด่นวางไว้3ตัวเช่นเคย เหมือนทุกงวดที่ทำมานะครับเพราะว่า เลขเด่นนี้คือตัวที่นำให้ทุกคนไปเป็นตัว วิ่งรูดนะครับ ให้ทุกคนนำไปเป็นตัววิ่งรูดก็จะมีอยู่3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะวงกลมให้ตาม หลังนะครับตาม ท้ายๆนะครับ จะมาดูการจับคู่กันนะครับมาดูการจับคู่2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างวันนี้จะวางไว้ที่ 60 61 65 67 นะครับ 90 91 95 97 30 31 35 37 <coughs> นะครับ นี่คือในรายที่เป็นส่วน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะครับ หรือชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ชุด 2 ตัวบนและล่างนะครับ จะอยู่ที่ในส่วนนี้นะครับ นี่คือในส่วนที่เป็นเลข 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะครับ หลายคนนะครับ หลายคนเคยมีคอมเมนต์นะครับมาทักท้วงของพ่อครูบอกว่าตัวเลขเยอะนะครับ เลขเยอะไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เลขเยอะแล้วก็ขอให้มีตัวเน้น ให้ดูที่ตัวเน้นก็พอนะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ให้ดูเปรียบเทียบกับสูตรที่ทุกคนมีอยู่นะครับ หรือดูเปรียบเทียบกับช่องที่ทุกคนดูอยู่ติดตามอยู่นะครับ แล้วนำข้อมูลของพ่อครูไปเปรียบเทียบนะครับสำหรับสูตรพ่อครูนะครับ ที่ไม่ขี้เหร่ไม่ด้อยไปกว่าหลาย ๆ ช่องนะครับ ก็คือตัวฟันเน้นเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอแนะนำให้ทุกคนมุ่งเน้นจับไปที่เลขตัววิ่งตัวรูดเป็นหลักเอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูคู่จับคู่ 3 ตัวกันนะครับ 3 ตัวก็จะมีอยู่ 5 5 6 1 5 6 7 นะครับ 5 6 1 5 6 7 591 597 531 537นะครับ หลักร้อยวางไว้ที่ เลข5ตัวเดียวนะครับ ต่อมาก็จะดู ตัวเลขวิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง นะครับ งวดนี้นะครับมันตัวเลขสวยนะครับแล้วก็มันมีตัวเลขหลายตัวนะครับ จึงวาง เลขล่างไว้ให้ด้วยนะครับ วิ่งล่างก็คือ5นะครับ วิ่งล่างคือ5ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ ตัวเดียวชุดเดียวก็คือ5นะครับ5 6 9 3 7 5 6 9 3 7 15 45 75นะครับ1 2 3 4 5เอาละทีนี้เลยบวกเพิ่มบวกไปเป็น3ตัวเลยนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ทีนี้ก็มาดู ในส่วนที่จะ วางเลขตัว วิ่ง นะครับตัววิ่งวันนี้นะครับ วิ่งวันนี้ให้จัดไปที่1นะครับ เน้นที่1นะครับวันนี้ เน้นที่1 1รอง3นะครับตัวรอง แหมตัวนี้น่าจะ มันต้องวงกลมให้เป็นตัวสีน้ำเงินเนาะ นะครับ ตัวรองเนี่ยวงให้เป็นสีน้ำเงินดีกว่านะครับ วิ่งรูดเน้น1ตัวเดียวนะครับ นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ ส่วนวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างก็ปักไว้ที่5นะครับ ปักไว้ที่ 5 ถ้า 5 นั้นจะให้เด่นที่อะไรนะครับ ถ้าเด่น 5 เน้นไว้ที่ 2 ตัวล่างก่อนอันดับแรกนะครับ ถ้าเด่น 5 ก็คือวางไว้ตัวแรกเลยนะครับ เด่น 5 ก็คือเน้นไว้ที่ 15 45 แล้วก็ 75 นะครับ ถ้าเด่นหลัก 5 นะครับ ถ้าเด่นหลัก 5 นะครับ ติดบนแล้วก็กันล่างด้วยนะครับ ติดล่างต้องไปกันบนไว้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเด่นที่ถ้าเด่นหลัก 1 ถ้าเด่นในหลัก 1 ก็จะมีอยู่ที่ 61 91 แล้วก็ 31 นะครับ 61 91 31 71 ที่เป็นเลขเด่นยังไม่ได้จับคู่เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 ชุดต่อมานะครับ 97 กับ 37 นะครับ 1 2 3 4 5 30 ว่ายังไง 30 30 35 เนาะ 30 35 อีกตัวหนึ่งเนาะ อาจจะมีตัวเลขหลายตัวอยู่นะครับ รอสรุปพรุ่งนี้อีกรอบอีกวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ รอสรุปพรุ่งนี้เช้า การไลฟ์สดจุดธูปไปควบคู่กันไปด้วยนะครับ 3 ตัว 3 ตัวนะครับ 1 2 3 3 ตัวเน้นที่ 3 คู่ชุดนะครับ ส่วนในระบบ 2 ตัวนะครับ เน้นบนก็จะมีอยู่ 6 1 9 1 3 1 นะครับ 6 1 9 1 3 1 3 5 3 7 นะครับ นี่คือให้เน้น ในส่วนบนนะครับ เน้นในส่วนบนเดี๋ยวต้องเอาปากกา เมจิกเนาะ อาจจะมีคี่คู่ อาจจะมาคี่คู่แบบนี้หรือเปล่า 1 2 3 1 2 3นะครับ 6 1 3 9 1 3 1 6 1 9 1 3 1 3 5 นี้ให้พิจารณาที่2ตัวล่างนะครับ35ปาก เมจิกสีแดงจะติ๊กไว้ใน ด้านล่างนะครับ35 37นะครับ15แล้วก็17นะครับ สังเกตที่สีเมจิกสีแดงนะครับ ติดสัญลักษณ์ดอกจันไว้ที่สีเมจิกสีแดงนะครับจะคือที่2ตัวล่างนะครับ ส่วน2ตัวบนก็จะอยู่ใน ที่สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินวางเน้นคู่ไว้ดังนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ3ตัวก็จะมีเน้นเด่นเป็นพิเศษไว้ที่3คู่ชุดนะครับส่วนวิ่งล่างคือวิ่ง5ตัวเดียวนะครับ นี่คือข้อมูลของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธนะครับ อย่าลืมนะครับเน้นย้ำที่ ตัววิ่งรูดเป็นหลักเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับสูตรพ่อครูนะครับนำ ตัวรูดไปเน้น เป็นตัวรูดเหลือตัววิ่งเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า รับประกันเรียกทุนแล้วก็มีกำไรเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อรับประกันการพลาดนะครับก็คือเน้นตัวรูด อันดับแรกเลยนะครับก็คือรูดที่1นะครับ รูด1นะครับ รูด1วิ่ง1นะครับ ส่วน2ตัวล่างนะครับหลักร้อยปักไว้ที่5ตัวเดียวนะครับ เน้นๆเลยนะครับ5เนี่ยนะครับ5จะประกบคู่กันกับ1551เลยนะครับ เป็นตัวเลขที่ โดดเด่นที่สุดในสูตรนะครับสำหรับในสูตรของหวยลาวพัฒนาในงวดนี้วันนี้นะครับ สังเกตดูนะครับติดสัญลักษณ์ดอกจัน ไว้แบบนี้นะครับก็คือให้เน้นเด่นเป็นพิเศษนะครับ ส่วน อาจจะ15แล้วอาจจะเป็น75แล้วไหมนะครับ คล้ายๆจะเป็น75ไหมนะครับถ้าเป็น15นะครับนี่คือให้เน้นที่ล่างนะครับล่างนะครับ อันนี้ให้เน้นที่บนนะครับแต่สรุปแล้วนะครับก็คือต้องกันบนและกันล่างเอาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลของ หวยลาวพัฒนาวันพุธนะครับลาวพัฒนาวันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับอย่าลืมนะครับไล่ล่าหวยลาวพัฒนาคือลาวพัฒนา ตัววิ่งรูดนะครับเน้นตัววิ่งรูดเป็นหลักเอาไว้ก่อนนะครับส่วนคู่เจาะ2ตัวหรือ3ตัวนั้นนะครับก็ให้ทุกคน นำไปพิจารณา นะครับ ตามความ คิดเห็นของแต่ละคนหรือตามความชื่นชอบนะครับ อันนี้นะครับ บนนะครับ บน เน้นบนนะครับ เน้นบนก็ต้องกันล่างไว้ด้วยนะครับ เน้นบนเสร็จแล้วก็ต้องกันล่างไว้ด้วยนะครับ ล่างนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นบนเนาะ บน บน นะครับ ล่าง เน้นที่ล่างนะครับ จำนวนที่วางเน้นให้เหล่านี้นะครับ ส่วน 5 นะครับ เน้นที่เป็นตัวเลขวิ่งล่างนะครับ นี่คือข้อมูลของหวยลาวนะครับ พัฒนางวดประจำวัน งวดประจำวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ งวดวันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับ วิ่งรูดที่ 1 นะครับ รอง 3 นะครับ 6 อาจจะเป็นตัวแปรนะครับ 6 อาจจะเป็นตัวแปรสอดแทรกมาก็ได้นะครับ 6 หรือ 9 นะครับ วันนี้มีตัวสอดแทรกมาก็คือ 6 นะครับ อาจจะดูเป็นตัวเลขแปลกๆนะครับ 136 นะครับ คือเลขเด่นนะครับ โดยเน้นไว้ที่ 1 เป็นตัววิ่งรูดนะครับ นี่คือข้อมูลของหวยลาว สูตรพ่อครูค้ำคูนพารวยงวดวันพุธนะครับ ที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับ นี่คลิปต่อไปนะครับ พบกับการไลฟ์สดวันพรุ่งนี้เช้านะครับ เริ่มเวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณสมาชิก FC ทุกท่านที่เข้าร่วมรับชมนะครับ รับชมคลิปจบแล้วขอกำลังแรงใจจากทุกๆท่านนะครับ ด้วยการช่วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดช่วยแชร์ก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ โปรดช่วยแชร์นะครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นสู่สาธารณะนะครับ ท่านใดช่วยแชร์ก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับ ขอให้มีโอกาสถูกสามตัวตรงๆกันทุกๆคนทุกท่านนะครับ สำหรับท้ายที่สุดในวันนี้นะครับ โดยความรักและปรารถนาดีจากพ่อครูค้ำคูนพารวย ขอให้ทุกท่านโชคดีและสวัสดีครับ